สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษาในคดีที่ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะครับ เขาได้ ดำเนินการดำเนินคดีในข้อกล่าวหา เรื่องของการทุจริตโครงการก่อสร้าง ฟื้นฟู บูรณะกำแพง ปรับปรุงภูมิทัศน์กุโบนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตกันนะครับ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่นำมาพูดคุยกันนะครับ เราจะได้ระมัดระวังนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เขาได้ได้เผยแพร่ความคืบหน้าในคดีดังกล่าวนะครับ โดยในคดีนี้เนี่ยมีการกล่าวหาว่านายจรัญสารลักษณ์นะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต กับพวกสามรายก็คือนายจีระนัยสืบโสดช่างโยธาสี่นายรัฐพงศ์อักษรวงศ์นายช่างผังเมืองสามและนายสุวิทย์ดุมลักษณ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลากรณีทุจริตในการจัดจ้างการทำสัญญาจ้าง และตรวจการจ้างโครงการก่อสร้างเขื่อนฟื้นฟูบูรณะกำแพงและปรับปรุงภูมิทัศน์กุโบกำมะลานะครับ ซึ่งคณะกรรมการปปช.ได้ลง มีมตินะครับได้ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และหนึ่งร้อยหกสิบสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบกับมาตราเก้าสิบและเก้าสิบเอ็ดตั้งแต่เมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด เขามีคำพิพากษาดังนี้นะครับ นายจรัญสารลักษณ์จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นายจีระนัยสืบโสดจำเลยที่สอง นายณัฐพงศ์อักษรวงศ์จำเลยที่สามนายสุวิทย์ดุมลักษณ์จำเลยที่สี่นะมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประกอบมาตราแปดสิบสามนะครับ ซึ่งการกระทำของจำเลยทั้งสี่เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับโดยจำคุกนายจรัญสารลักษณ์จำเลยที่หนึ่งเนี่ยสิบปี จำคุกนายจีรนันท์สืบโสดจำเลยที่สองนายณัฐพงศ์อักษรวงศ์จำเลยที่สาม นายสุวิทย์ดุมลักษณ์จำเลยที่สี่ นะครับตรงนี้เนี่ย คนละเก้าปีนะครับ สำหรับนายสุวิทย์ดุมลักษ์จำเลยที่สี่ให้การรับสารภาพลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งนะครับคงจำคุกจำเลยที่สี่มีกำหนดสี่ปีหกเดือนนะครับ นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุด นะครับซึ่ง ซึ่งเป็นการพิจารณาพิพากษานะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยคณะกรรมการปปช.ได้มีมติได้มีการประชุมเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนหกสี่เนี่ยมีมติเห็นชอบในการที่อัยการสูงสุดจะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างไรก็ดีนะครับคดีก็ยังไม่ถึงยังไม่สิ้นสุดจำเลยทั้งหมดนะครับมีสิทธิ์ต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลที่สูงกว่านี้อีกได้นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นสามารถที่จะต่อสู้คดีต่อไปนะครับ สำหรับในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดระบุไว้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำ จัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาล หรือเจ้าของทรัพย์นั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เราเข้ามาเป็นผู้บริหารนะครับหรือเป็นข้าราชการเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวังในการกระทำความผิดต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะอัตราโทษนั้นรุนแรงนะครับในคดีในคดีนี้ก็ถือว่ายังเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับยังสามารถที่จะต่อสู้คดีได้ต่อไปนะครับ